รายการ Green Farm Variety ช่วง Inside Farm
ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยเกล็ดเรือใบ ตราเรือใบไข่มุก พืชผลโตทันใจ ใช้ปุ๋ยเรือใบไข่มุก
โคโค่บัคเก็ตความสดชื่นเจาะได้ง่าย ดื่มได้ทุกที่ Product of Thailand by เอ็ม ซี Coconut
ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงที่สองแล้วค่ะ เป็นช่วงที่ดิฉันนะคะ ได้รับเกียรติจากเภสัชกรดรพิสิทธิ์ปุ๋ยรุ่งโรจน์ค่ะ จะพาท่านผู้ชมมา insight กับวิถีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับอาชีพ การเลี้ยงกุ้งขาวแวนนาไมและการเลี้ยงกุ้งชนิดต่างๆของเกษตรกรที่อยู่ที่นี่ท่านผู้ชมคะเสียงนี้คือเสียงการตีออกซิเจนในบ่อเลี้ยงกุ้งนะคะ
ผมขอแนะนำผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเภสัชกรเฉลิมพงษ์แสนจุ้มนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หัวหน้าทีมวิจัย
ค่ะ สวัสดี
ของเรา
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอ้โห ดีใจที่ได้มาเจอในแปลง ชื่อเล่นมีไหม
ครับชื่อเล่นชื่ออาจารย์ต้นครับที่เราเรียกกันครับ
อ๋ออาจารย์ต้นนะคะแล้วอาจารย์ต้นวันนี้มาอยู่กับแปลงของใครคะเนี่ย
ครับ วันนี้ก็น้าอาร์ตนะครับ แล้วก็น้าจอยนะครับ
น้าอาร์ต สวัสดีค่ะน้าอาร์ตน้าจอยพอดีรายการพี่มาเยี่ยมใครไม่มามือเปล่า
ครับ
แจก แจกก่อนเดี๋ยวจะได้ใส่เรา <laughs> ค่ะ อภินันทนาการจาก Greenfarm variety ค่ะ นี่คือเจ้าของบ่อกุ้งตรงนี้
อันนี้ของน้าจอยครับแล้วก็ของน้าของน้าอาร์ตก็จะอยู่อีกพื้นที่หนึ่งครับ
น้าจอยนะคะ นี่คือแปลงที่ร่วมงานวิจัยกับเราหรือไง
ใช่ครับ ก็มีทั้งแปลงของน้าอาร์ตนะครับที่มีบ่อทดลองเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูกันอีกต่อต่อจากตรงนี้ไปนะครับ
อืม
แล้วก็ของน้าจอยก็เป็นแปลงที่ทดสอบใช้กับน้ำยาที่ใช้สำหรับป้องกันพวก
ค่ะ
อี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็
อ๋อ
จริงๆเราก็คาดหวังว่ามันจะช่วยเรื่องของ อี เอช พี เนาะขี้ขาวด้วยอะไรเงี้ยครับ หลายๆส่วน
อ๋อขี้ขาวด้วยเหรอคะ
ครับ
ถามก่อน เลี้ยงกุ้งอะไรคะ
เลี้ยงกุ้งขาวไว้ทำไมครับ
อืม น้อง น้อง น้าจอยล่ะคะ
เลี้ยงกุ้งขาววรรณมัยผสมก้ามกรามค่ะ
อู้จริงอ่ะ โอ้โห ตื่นเต้น เพิ่งรู้ว่าเขาเลี้ยงสองอย่างได้เหมือนกันเหรอ
ได้ได้
เหรอ
อันนี้คุณตาพิชัยนะครับ เป็นคุณพ่อของน้าอาร์ตนะครับที่
ครับผม
เป็นผู้บุกเบิกนะครับ เลี้ยงกุ้งที่บางค้า
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ถือว่าเป็นผู้ร่วมโครงการยังไง
ก็อ่าจริงๆเราเริ่มตั้งแต่แรกเราทำใน lab ก่อนเนาะห้องปฏิบัติการ
อืมอืม
ด้วยความเป็นนักวิจัยอ่ะแล้วเราจะทำเขาเรียกว่า
อืมอืม
in use study test ได้ไงก็คือว่าลงแปลงได้ไงนะครับตอนแรกก็หาแปลงมาหลายที่มากมาสำรวจแล้วเราอยากได้บ่อทดลองที่เราจะทดสอบเนี่ยที่แบบว่า
อืม อืม
เฮ้ยคุยกันแล้วแบบคลิกอ่ะ
เออ เออเออ
เนาะว่าจะลุยด้วยกันว่าจะลองด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็มาเจอน้าอาร์ตแล้วก็มาได้ได้มาคุยกันเฮ้ยคลิกว่าเฮ้ยอยากลอง
เหรอคะ เออเออ
อยากลองเอาลองทดสอบบ่อจริงเลยว่ามันใช้ได้จริงไหมสำหรับในการป้องกันพวกเอ่อโรคกุ้งตายด่วนเนาะเรียกว่า อีเอ็ม
จ้ะ
เอส อะไรครับแล้วก็โรคพวก
เออเออ
อี เอช พี อะไรเงี้ยนะครับเพราะจริงๆเนี่ยนะครับโรคเนี้ยมันไม่ใช่แบบเกิดจากบ้านเราก่อนเนาะมันมาจากตั้งแต่เมืองจีนไหลตามน้ำมาเรื่อยๆเนาะมาจีนมาเวียดนามมามาเลมาบ้านเราตอนนี้ไปแถวอินเดียละ
เออ อืม อืมอืม อืม อืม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 
อะไรเงี้ยครับไอตัวโรคอี เอ็ม เอส หรือ อี เอชพี
ค่ะค่ะ
ทั้งหลายเนี่ยนะครับโรคที่เป็นเกี่ยวกับพวกโรคกุ้งทำให้ผลผลิตกุ้งเนี่ยมันมันน้อยลงอ่ะนะครับมูลค่าปีปีนึงตอนนี้หายไปน่าจะสัก
ค่ะค่ะ เออโอ้
สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านต่อปี
อืมอืม
นะครับถ้าเกิดว่าโรคโรคนี้มันยังยังคงที่จะแบบไม่สามารถที่จะป้องกันหรือว่าแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับจริงๆนโยบายรัฐบาลด้วยนะครับแล้วก็งานวิจัยที่ทำร่วมกับเอกชนนะครับนโยบายรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
บี ซี จี Economy
อื
Thailand สี่จุดศูนย์
ม
นะครับแล้วก็เรื่องของ
อืมอืมอืม
เอส ดี จี เนาะนะครับ
อ๋อ
เราสังเกตว่าทำไมเรายังไม่ทำถึงกับแปลงใหญ่เราทำมันลงกับเกษตรกร
ค่ะ เกษตรกรเออเออเออ
ใช่ครับเราต้องการที่จะให้สร้างมูลค่านะครับแล้วก็สร้างคุณค่ากับตรงนี้นะครับให้กับ
อืมอืม อืม อืมในใน
เกษตรกร
รากเออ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 ซึ่งซึ่งก็ตอบโจทย์นโยบายของรัฐอยู่แล้วอะถูกไหมถูกไหม
รากหญ้ารากหญ้าของประเทศนะครับอืม ใช่ครับอืม
ปกติเวลาเป็นโรค อี เอ็ม เอส ตายด่วนหรือว่าโรคขี้ขาวเนี่ยวิธีการ
ถ้ามันเป็น อี เอ็ม เอส เนี่ย ถ้ามันเป็นตัวเล็กก็จะฆ่าทิ้งหมดเลย
เออ เออ
ทำใหม่
เออ
ถ้ามันขายได้ก็ต้องจับขายยอมขาดทุน
อืม
แต่มันขาดทุนทั้งสองอย่าง
เออเออ
แต่พอเจออาจารย์ต้นปุ๊บเนี่ย คุยกันถึงการทดลองเนี่ย
อืม
ในหัวผมก็คิด ถ้ามันสำเร็จคือเรามาต่อยอดได้
อืม ซึ่งมันผ่านมาหลายปีแล้วล่ะ
ใช่
ในวิธีการคำแนะนำในในการที่จะเอาตัวเอ่อ STEREX ตัวสารเนี่ยเข้ามาควบคุมการเกิดโรคเนี่ยเราต้องอุทิศบ่อของเรา
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เออซึ่งสภาพบ่อในการในการที่จะทดสอบเนี่ย
อ่า บ่อเลี้ยงที่แรกคือเป็นบ่อดิน
อืม
ครับแต่
แล้วก็มีอะไรอีกที่เอามาลอง
อ่า เป็นบ่อ P- พี อี
อ๋อ
ก็จะเป็นบ่อบ่อดินอย่างข้างหลังนี่
อ่าเนี่
อย่างข้างหลังนี้
ครับนี่คือเรียกบ่อดิน
ยเป็นบ่อ
คือบ่อดินนะ
บ่อดิน
ครับแล้วก็
เออ
บ่อปูผ้าก็จะเป็นบ่อแบบด้านนู้นนะครับ
อ่า
อ๋อค่ะค่ะ
ด้านด้านซ้ายมือตรงนู้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีทั้งสองแบบนะครับ
สองแบบ
เออเออ
ทั้งทั้งบ่อดินแล้วก็บ่อปูผ้าเพราะว่า
อืม
เราอยากทดสอบทั้งคือบ่อดินมันก็จะมีเขาเรียกว่าปัจจัยหลายๆส่วนเนาะที่มันมันน่าจะมากกว่าบ่อปูผ้าบ่อปูผ้ามันสามารถควบคุมได้ได้ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับแต่คือว่า
อืม อืม อืมอืมอืม
เราก็ลองทดสอบอยู่แล้วถามว่ามันทำให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมแต่มันก็ไม่ได้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกมันก็สัก
อืม
แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มองว่าเฮ้ยมันช่วยได้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็ทดสอบ
อืม
มาหลายบ่อแหละน่าจะเกินยี่สิบบ่อแหละที่เนี่ย
อืม เกินยี่สิบบ่อคุณเตี่ยคุณเตี่ย
นะครับที่เนี่ย
อุทิศบ่อตัวเองให้เป็น งานทดลองแบบน้องอาร์ตมะทดลองเหมือนกัน
ทดลอง ทดลองคนเลี้ยงกุ้งนี่นะ
อืม
การที่จะอะไรมาทดลองกระบอกเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลย
อืม อ๋อ
เพราะว่ามันลงทุนมาก
ใช
เห็น่ไหม
อืม
คนที่จะทดลองเนี่ยถ้าใจไม่แข็งจริงๆไม่กล้า
อืม อ๋อเพราะกลัวกุ้งตายก็เสร็จเลย
ก็ อาจารย์มาเนี่ยต้องต้องมีความมั่นใจแล้วชาวบ่อเนี่ยต้อง
เออเออ
ต้องเชื่อใจกันด้วยว่า
อืม
จะทดลองกันไปทางไหน
อ๋อ
นะอยู่ๆจะมาปุ๊บบอกว่าไม่มีไม่มีใครเอาหรอก
อ๋อค่ะ กว่าที่เราจะมาให้เกษตรกรในภาคสนามเนี่ย เราทำจริงยังไงก่อนนะ
ก็จริงๆมันโครงการนี้ครับเริ่มมาสัก สามสี่ ปีที่แล้วแล้วครับเริ่มตั้งแต่แยกเชื้อนะครับแยกเชื้อที่เป็นเชื้อก่อโรคกุ้งเนี่ยเอามาทดสอบก่อนแต่นั่นคือมันทำในแลบเนาะมันไม่เหมือนแบบในสภาพจริงอ่ะ
อืม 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 อืมอืม ไม่ได้มันสภาพจริงอืมอืม
ใช่ครับแล้วก็ ต้องหาความเข้มข้นที่ดีก่อนว่าความข้นเนี่ยฆ่าเชื้อได้นะแต่ไม่ฆ่ากุ้งกับสัตว์น้ำอื่นนะเนี้ยเนี้ยนี่คือเขาเขาพูดง่ายๆ
อืม อืม อืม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 ไม่มีผลลัพธ์เออ ไม่มีผลต่อข้างเคียงต่อเออ
ใช่ใช่ แล้วก็ไม่ตกค้างกันในสิ่งแวดล้อม
เออ
ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเอาง่ายคือเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยพอเราเก็บกุ้งเนี่ยกุ้งขายได้เป็นไปตามข้อกำหนด
อืม อืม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 
ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นของกรมประมงเอยหรือทางด้านกระทรวงเกษตร
อืมอืม
นะครับและสหกรณ์ว่ามาตรฐานกุ้งไม่ว่าจะกุ้งในประเทศหรือกุ้งส่งออกอะไรเงี้ยดังนั้นคือจะต้องต้องอยู่ในเกณฑ์ทั้งหมดทำงานวิจัยเสร็จแล้วปุ๊บนะครับมีความมั่นใจแล้วนะครับว่าสามารถใช้ได้เนี่ยบริษัทถึงจะเอาไปขึ้นทะเบียนนะครับตอนนั้นคือที่มาทดสอบเนี่ยก็ยังเป็นโค้ด
อืม อืมอืมอืม อ๋อ ยังเป็นโค้ดอยู่ในแง่งานวิจัยเขาจะใช้โค้ด
ยังเป็นโค้ดอยู่ ก็ยังเป็นโค้ดอยู่ครับเข้ามา
ค่ะเมื่อเมื่อผลวิจัยสำเร็จแล้วชื่อขึ้นทะเบียน
มันต้องขึ้นทะเบียนขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของเขาเรียกว่า regulation ก็คือของข้อกำหนดไม่ว่าจะเป็นอย.หรือกรมปศุสัตว์นะครับเราก็ต้องไปทำตาม
ค่ะค่ะ
follow ตรงนั้นเพื่อที่จะขึ้นทะเบียนเพื่อที่จะสามารถเอามาใช้ได้ได้จริงในวงในวงกว้างมากขึ้น
อ่าค่ะ ค่ะ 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 เดี๋ยวจะขออนุญาตย้อนอดีตกับสิ่งที่เขาทำโครงการร่วมกันโดยที่บอกว่าเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงกุ้งอย่างน้องอาร์ตนี่แหละ กล้าที่จะร่วมทดสอบ และเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กับวิธีการว่าอาจารย์ต้นนั้นพาอาร์ตไปทำการทดสอบที่บอกว่าแบ่งเป็นสามระยะถูกไหมในการทดสอบการใช้สารตัวนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเขาทดสอบกันยังไง
น้าน้าสั่งลูกกุ้งมาเมื่อไหร่ครับ
อ่าอีกสิบวันครับถึงจะปล่อย
สิบวัน เออพอดีเลยวันนี้เอ่อต้นเตรียมน้ำยามาให้พอดีเนาะก็คือว่าเดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาก่อนที่เราจะปล่อยลูกกุ้งนะครับสิบวันแล้วก็เดี๋ยวขอน้าอาร์ตนะครับช่วยช่วยเติมน้ำยาให้หน่อยนะครับ
ได้ได้ครับ
ครับนะตอนนี้เราปล่อยลูกกุ้งไปกี่วันแล้วครับ
อ่าสามสิบวันนะครับ
สามสิบวันตั้งแต่เราเติมน้ำยารอบที่หนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็น้าอาร์ตตอนที่อาร์ตส่งน้ำยาไปให้ตรวจเนี่ยตอนนี้เราคิดว่าต้องต้องเติมน้ำยารอบที่สองแล้วครับครบสามสิบวันนะครับแล้วก็ตอนนี้ลูกกุ้งเป็นไงบ้างครับกินอาหารดีไหมครับ
อ่า กุ้งตอนนี้ก็กินอาหารปกติกินเพิ่มอยู่ทุกวันแล้วก็
อืม อืม
โตดี
โตดีแข็งแรงดีนะครับ
แข็งแรงดี
ครับงั้นเดี๋ยววันนี้คำนวณดูแล้วเราต้องเติมน้ำยาสักประมาณสองลิตรนะครับในบ่อเนี้ยนะครับเดี๋ยวต้นไปเตรียมน้ำยาให้แล้วขอน้าอาร์ตช่วยเติมน้ำยาลงบ่อนิดนึงนะครับในในรอบที่สองแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเลยคือตอนเติมรอบที่สามก็อีกสักยี่สิบวันหลังจากเติมรอบนี้เนาะ
ครับ ครับผม
ครับผมครับ นะตอนนี้เราปล่อยกุ้งไปได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
ห้าห้าสิบวันแล้วครับ
ห้าสิบวันแล้วเนาะเราก็ครั้งที่สองเราเติมไปแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเราต้องเติมครั้งที่สามพอดีแหละวันนี้ห้าสิบวันนะครับแล้วก็ที่น้าอาร์ตส่งตัวน้ำเนี่ยไปให้ต้นตรวจเนี่ยเอ่อวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยนะครับปริมาณน้ำยามันก็
อ่า ใช่
ต้องเติมอีกสักประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเดี๋ยววันนี้เตรียมน้ำยามาพอดีแล้วก็ฝากน้าอาร์ตช่วยเติมลงในบ่อให้หน่อยนะครับครับ
ครับผม ได้ได้ได้ครับ
โอ้โหอาร์ตพี่ได้เห็นเบื้องหลังนะที่จำลองให้เห็นถึงการทดสอบประสิทธิภาพของสารในบ่อเลี้ยงกุ้งของเธอเนี่ยจริงๆแล้วมันผ่านมากี่ขอบแล้ว
สองขอบเต็มเข้าขอบที่สาม
เข้าขอบที่สามแล้วแล้วผลลัพธ์เป็นไง
ครับ โอเคนะครับอ่าครั้งแรกที่ทดลองบ่อเดียว
เออ
เจ็ดสิบวันทำได้ไซส์สี่สิบหกตัวโลแต่ก่อน ไม่เคยได้อย่างนี้
อืม
อ่าแล้วพอมาใช้สารตัวนี้ที่บ่อทดลองนะครับ
เออเออ
บ่อทดลองได้สี่สิบหกแต่บ่อที่ไม่ได้ใช้สารตัวนี้มีทั้งเสียแล้วก็ ประสบปัญหาคือขี้ขาว
อืม อืมยังเป็นอาการนี้อยู่
อ่า ก็ยังเป็นอาการนี้
ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าในวิธีการของเกษตรกรเนี่ยนะคะไม่มีใครที่เขาจะกล้าทดสอบทดลองแบบชนิดด้วยทุกบ่อหรอกเราก็ต้องเก็บของเรามาเปรียบเทียบด้วยแล้วก็เก็บในแบบที่อาจารย์มาแนะนำด้วย
ใช่ครับ
และเขาก็จะเห็นความแตกต่างอย่างที่บอกแหละค่ะถือว่าเป็นบุคคลนำร่องนะคะกับงานทดสอบงานวิจัยที่เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะทุ่มสุดตัวในการร่วมงานวิจัยเลยนะเนี่ยขอบคุณมากเลยจ้ะ